วันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายอรุณชัย พุทธเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ ห้า พร้อมด้วยนายสุชาติ เส้งมาก เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลา เข้าพบนายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เพื่อหารือข้อราชการ และขับเคลื่อนบูรณาการในระดับพื้นที่ พร้อมทั้งชี้แจงแนวทางสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้ ห้า ยุทธศาสตร์ สิบห้า แนวทาง โดยได้มีแนวทางการทำงานสอดคล้องกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ในการขับเคลื่อนและบูรณาการการทำงานในเชิงกลยุทธ์
กับท่านว่าในส่วนของกระทรวงเราในระดับพื้นที่เนี่ยมีอะไรแนะนำไหมมีปัญหา
จากนั้น เวลา สิบนาฬิกา นายอรุณชัย พุทธเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ ห้า เป็นประธานการประชุมการตรวจราชการ ตามแผนการตรวจราชการและการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในระดับพื้นที่ ของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสุชาติ เส้งมาก เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลา ทำหน้าที่เลขานุการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสงขลา เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสงขลา ชั้น สี่ อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา
เป็นหน้าที่ของหน่วยงานในพื้นที่ถ้าแก้ไขระดับนโยบายก็เป็นเรื่องของกรมเป็นเรื่องของกระทรวงที่จะต้องไปช่วยท่านเพื่อให้เดินต่อไปได้ แล้วก็ ท้ายก็จะเป็นเรื่องของปัญหานั้นนะถ้าจะแก้โดยการที่ ต้องขับเคลื่อนโดยทันทีก็จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้ตรวจในการสั่งการเพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายดำเนินการเลยนะครับ
ครับ จะมีหน่วยงานบูรณาการประมาณเก้าหน่วยนะครับกรมการข้าวกรมประมงกรม
จังหวัดสงขลาเนี่ย สิ้นฤดูฝนหรืออุทกภัยประมาณกลางเดือนมกรานะครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่ที่จะเข้าดำเนินการ
และในช่วงบ่าย ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ลงพื้นที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่จังหวัดสงขลา
ใครสามารถเข้ามาได้ตลอดเพราะเราถือว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นศูนย์ที่เปิดความรู้เพิ่มความตัวเองในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ณศูนย์เรียนรู้กสิกรรมไทยบ้านภูริตา อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา โดยได้ให้ข้อเสนอแนะกับเกษตรกรในการรวมกลุ่มกันทำการผลิต
แล้วก็ดีใจนะเพราะว่าพอเราเริ่มแล้วคือเราก็ไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
เพื่อสร้างอำนาจในการต่อรองทางการตลาด
นะครับปรากฏว่า
และลดต้นทุนการผลิต
ตอนนี้ โครงการ
โดยจังหวัดสงขลา
อาจจะล่าช้านิดหน่อย
บูรณาการทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นะครับคือเรื่องของ เรื่องต้องขอมติครมเพื่อให้มันเป็นไปตาม
ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ
ตามหลักเกณฑ์
สร้างความเข้าใจ
ตาม
และเตรียมความพร้อมให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าว
มาตรฐานที่ต้องทำนะครับ
โดยการฝึกอบรมเกษตรกรจาก สิบห้า อำเภอ ครั้งที่ หนึ่ง จำนวน เจ็ด รุ่น เพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินโครงการได้อย่างมีความเข้าใจ และบรรลุผลตามเป้าหมายของโครงการ